ก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องราวของแบดมินตันในช่วง Begin Concept ตอนนี้เราคงจะต้องขอคุยกับโค้ชทั้งสองท่านของเราในวันนี้หน่อยนะคะ ที่มีโอกาสแม่นานๆจะมานั่งให้เราได้พูดคุยกันถามถึงเรื่องราวของการเริ่มต้นที่จะเป็นนักแบดหรือเริ่มต้นกับการที่เดินทางมาสู่เส้นทางของความเป็นโค้ชเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ขอเชิญโค้ชโอม เทศนาพันธ์วิศวาสและโค้ชเป้ภัททพลเงินศรีสุขค่ะ มีใครมีคำถามเก็บไว้ก่อนนะคะ ยังไม่ได้ให้ถามตอนนี้ <laughs> ขออนุญาตคุยก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยถามกันนะคะ แน่นอนทุกคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะโค้ชโอม เทศนาพันธ์วิศวาสและคนนี้โค้ชเป้ภัททพลเงินศรีสุขค่ะ นานๆจะพาเขาทั้งสองคนมานั่งร่วมกันบนนี้ แล้วก็โดยมีตานั่งอยู่ข้างๆแบบนี้ด้วยนะคะ แน่นอนตามคอนเซปต์ของเรา Begin ทั้งสองท่านผ่านการเป็นนักกีฬาระดับโลกมาทั้งคู่ แต่ว่าวันนี้จะไม่ถามถึงเรื่องการเป็นนักกีฬาแล้ว เนาะคุยกันเรื่องของการเริ่มต้นของการเป็นโค้ช ถ้าเกิดคอนเซปต์ มีเรื่องราวของระหว่างพรสวรรค์กับพรแสวง คิดว่าทั้งสองท่าน อยากจะเลือกนักกีฬา มันมีความสำคัญกับการเลือกนักกีฬาแบบไหน และทั้งสองท่านชอบแบบไหนมากกว่ากัน ระหว่างพรสวรรค์กับพรแสวง เชิญโค้ชโอมก่อนแล้วกันค่ะ
คำว่าพรสวรรค์เนี่ย มีจริงไหมต้องถามอันนี้ก่อน มันไม่มีหรอก เพราะว่า ถ้ามีจริงเนี่ยเกิดมาเนี่ยออกมาจากท้องก็ต้องตีแบดได้เลย จริงๆแล้วพรสวรรค์มาจากการฝึกที่บ่อยๆมันเป็นการรับรู้ของสมองมันเฉือนเช่นไม่มีทำได้ตอนนี้มีทำได้ 4.0 ละ มันคือการรีดข้อมูลต่างๆมันเรื่องของสมองในการที่เราจะ ให้ข้อมูลอะไรไปปุ๊บ เด็กสามารถ ที่จะ นำข้อมูลไปใช้ต่อได้หรือทำซ้ำอยู่เรื่อยๆที่จะให้พัฒนาการเกิด มันเป็นการเรื่องทำซ้ำแล้วก็ไปสู่เขาเรียกว่าอะไรเหมือนต่อยอดต่ออย่างนี้ครับ
ค่ะ
แต่พอคำตอบก็คือมันก็คือพรแสวง แต่พอสุดท้ายปุ๊บอ้าวพรสวรรค์คืออะไร พรสวรรค์ก็คือ พรแสวงทำไปเยอะๆแล้วพรสวรรค์ ถึงมารีดข้อมูลว่าข้อมูลนี้ถูกชุดข้อมูลนี้ถูกชุดข้อมูลนี้ผิด มันคือการรีดอันนี้
ค่ะ แล้วถ้าถามโค้ชเป้ล่ะคะ มองเรื่องนี้ยังไงที่คนหลาย ๆ คนจะบอกว่า เอ๊ะเราเลือกนักกีฬาเนี่ยต้องดูคนมีพรสวรรค์หรือพรแสวง มันมีส่วนสำคัญตรงนี้ยังไงบ้างในมุมมองโค้ชเป้ค่ะ
สำหรับผมเองก็เอาตรงๆนะฮะ ผมก็เหมือนกับที่พี่โอมพูด
ลอกการบ้านเหรอคะ
ไม่ได้ลอกมัน
คุณครูจับได้แล้วค่ะ ตอนนี้คุณครูคะนักเรียนคนนี้ลอกการบ้านค่ะคุณครู
จริงๆแล้วก็คือสิ่งที่พี่โอมพูดมาก็คือถูกทั้งหมดนะแต่เพียงแค่ว่าผมอาจจะมีสิ่งหนึ่งที่ผมอาจจะมองเพิ่มเข้าไปอีกก็คือการใช้ชีวิตของนักกีฬาคนนั้นๆซึ่งผมมองว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
มันคือหลักสำคัญในการที่จะทำให้นักกีฬาคนนั้นเนี่ย เติบโตแล้วก็ก้าวไปถึงจุดที่นักกีฬาแต่ละคนมีเป้าหมาย สำหรับผมเองแล้วผมว่าพรสวรรค์พรแสวงมันก็คือสิ่งที่ทุกคนเนี่ยมันก็ต้องสร้างแล้วก็ที่สำคัญก็คือ กระบวนการสร้างเนี่ยมันประกอบด้วยหลายปัจจัยเพราะฉะนั้นเนี่ย มันอยู่ที่นักกีฬาแต่ละคนแต่สิ่งหนึ่งที่ผมมองและผมยึดหลักในการดูนักกีฬาก็คือ
ค่ะ
ความเป็นคนดีครับ
ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่ผมมองเพราะว่า ถ้านักกีฬาคนนั้นเราดูแล้วเขาเป็นคนดี นะฮะเขาจะรู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำและสิ่งที่เขาตัดสินใจในการจะเลือกช็อตเนี่ยมันค่อนข้างที่จะถูกต้องเสมอ นั่นคือสิ่งที่ผมมองนะครับ
อืมค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นแสดงว่าข้างนอกคอร์ตมันส่งผลต่อในคอร์ตด้วย
ข้างนอกคอร์ตส่งผลที่สุดนะฮะคุณซ้อมวันหนึ่ง6
ค่ะ
ชั่วโมงแต่คุณใช้ชีวิตนอกคอร์ต10 กว่าชั่วโมงนั่นนะผมว่าสำคัญกว่าในคอร์ต
ค่ะ เพราะฉะนั้นมุมมองทั้งสองท่านค่อนข้างคล้ายกันเพราะฉะนั้นในการเลือกนักกีฬาคนหนึ่งสมมติเราจะเลือกนักกีฬาคนหนึ่งที่จะเอามาปั้นสู่ความเป็นเลิศหรือว่ามุ่งสู่ระดับโลกเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมององค์ประกอบหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นทั้งนอกคอร์ตในคอร์ตถูกไหมคะ
ถูกครับ
เลือกจากการที่คนที่ขยันเพราะว่าคำว่าพรแสวงหรือพรสวรรค์ที่โค้ชโอมกับโค้ชเป้ได้อธิบายไว้
อย่างเช่นเรื่องวินัยอ่ะ
ค่ะ
วินัย เวลา ประสบความสำเร็จเรื่องกีฬาเนี่ย คนก็จะประสบความสำเร็จทุกเรื่องแหละเพราะว่ามันยกทั้งโต๊ะมันไม่ได้ยกทั้งแค่บางสิ่งบางอย่างบนโต๊ะขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
เรื่องวินัยเป็นการควบคุมอย่างหนึ่งซึ่งก็ที่เป้บอกว่าคนดี ดีตอนไหนอ่ะมันต้องดีตลอดแหละมันดีทุกตอนดีทุกเรื่อง
อืม
มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเรื่องนี้ดีเรื่องนั้นไม่ดี
ค่ะ
เนี่ยครับ
นะคะเพราะมันก็จะส่งผลต่อเกมการแข่งขันอย่างที่เราบอกแล้วและเมื่อถามถึงสถานการณ์ที่โค้ชทั้งสองท่านไปนั่งอยู่ท้ายคอร์ตกำลังดูนักกีฬาเราแข่งขันอยู่
ต้อง
เขากำลังเหมือนตื่นเต้นเกร็งมากเลย ทั้งสองท่านมีจุดยังไงที่จะช่วยเหลือนักกีฬาในการที่จะพาให้นักกีฬาของเรา ข้ามผ่านสถานการณ์ตรงนั้นไปให้ได้ดีที่สุดไม่คำว่าแพ้หรือชนะยังไม่ใช่คำตอบแต่ว่าเราจะมีไอเดียในการช่วยเหลือนักกีฬาตรงนั้นยังไงโค้ชเป้กันค่ะ <laughs> โยเลยเหรอคะรอลอกกันบ้านอย่างเดียวเลยต้องยกมือคุณครูคะรอลอกกันบ้านอีกแล้วค่ะ
ผมให้เกียรติรุ่น ผมให้เกียรติรุ่นพี่ จริงๆจริงๆแล้วก็เอาตรงๆนะครับผมว่าอย่างพี่โอมกับผมอ่ะเราคงซ้อมกันมาหนักแล้วก็แบบคงแบบ
ค่ะ
ทำงานทำการบ้านทุกๆอย่างรวมถึง pressure แล้วรวมถึงทุกๆอย่างกับการซ้อมแล้ว
ค่ะ
ผมว่าในสนามแข่งมันเป็นจุดที่แบบ เรากับนักกีฬามันคงต้องร่วมมือกันแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันก็คือทีมเดียวกันมันคงแบบ
ค่ะ
สำหรับผมมันคงไม่ได้มีอะไรมากกว่ากำลังใจแล้วก็บางครั้งในเรื่องของ
อืม
การคุมสติมากกว่าผมเชื่อว่านักกีฬาหลายๆคนที่อย่างนักกีฬาของผมอย่าง
ค่ะ
เมย์หรือวิวเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนมีความสามารถของเขาอยู่แล้วนะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องคอยดูก็คือในเรื่องของ
ค่ะ
สมาธิในการเล่นผมว่าสำคัญที่สุด
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญนั่นคือเราเองเรารู้อยู่แล้วว่านักกีฬาบางครั้งเนี่ย เราอยู่กับเขามาตลอดเวลารู้ว่าลักษณะการเล่นของเขาหรืออาการที่เขาแสดงออกเป็นยังไง เราเองก็ต้องศึกษาแล้วก็คอยเรียกว่าคอยเรียนรู้กับเขานะฮะแล้วก็พยายาม
ค่ะ
ช่วยเขาในสนามให้มากสุดครับ
จริงๆอยู่ด้วยกันมาก็รู้จักนิสัยใจคอกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วเนาะแล้วก็รู้ว่าวิธีการที่จะพูดกับนักกีฬาแต่ละคนเป็นยังไงสิ่งสำคัญที่โค้ชเป้พูดออกมาเมื่อสักครู่นี้ตาสัมผัสได้รู้สึกแค่ว่ามันคือความเชื่อมั่น เชื่อมั่นในกันและกันโค้ชเป้ก็เชื่อมั่นในนักกีฬานักกีฬาก็เชื่อมั่นในตัวโค้ชเป้ที่จะทั้งเล่นแล้วก็นั่งอยู่ข้างหลังแล้วก็ เดินคุยไปด้วยกันได้ใช่ไหมคะอย่างโค้ชโอมก็จะมีเทคนิคศัพท์เฉพาะในการที่จะติวเพราะว่าเราซ้อมด้วยกันมาเรารู้จังหวะกันเป็นอย่างดีเพราะนั้นมันก็จะมีแบบซิกแบบเขาเรียกส่งซิกพิเศษไหมคะที่ให้นักกีฬาเรารู้ได้
มันเป็นอย่างนี้เนาะเวลา เตรียมแข่งขันเนี่ยมันคือการเตรียมฝึกซ้อมเนี่ย ผมค่อนข้างจะไม่ยอม
ค่ะ
พอสุดท้ายแล้วปุ๊บมันไปโผล่ตอนสนามแข่งตอนสนามแข่งมันทำอะไรไม่ได้แล้ว
อืม
เพราะว่าเราจะไป pressure เขาตอนนั้นมันก็ไม่สามารถที่จะทำได้
ค่ะ
แล้ว ตอนแข่งตอนซ้อมเนี่ยมันก็จะมี ขั้นตอนของความรุนแรงขึ้น
อืม
เช่นเราบอกเขาปกติ ก็เหมือนข้อความที่อยู่บนผนังอะไรต่างๆที่เวลาติดประกาศ มันก็จะมีตัวหนังสือธรรมดาตัวหนังสือหนา หนาสีแดงตัวหนังสือเอียงขีดเส้นใต้มันก็จะความสำคัญมันก็จะ ขึ้นเรื่อยๆครับ
ค่ะ
คราวนี้ เราจะ สื่อสารกันตอนเฉพาะตอนฝึกซ้อมมากกว่าส่วนตอนแข่งเนี่ยเป็นเรื่องของปลายเหตุละ
อืม
ปลายเหตุมันทำอะไรไม่ได้แล้วหน้างาน
ค่ะ
จะแนะนำได้แค่ประมาณ 10% ที่เหลือเป็นเรื่องของเขาแล้วแต่ตอนฝึกซ้อมมันเรื่องของเรา
ค่ะ
90% ละ
อืมแสดงว่าตอนซ้อม
ฮะ
อาจจะมีเวอร์ชั่นที่เราอาจจะไม่ได้เห็นในสนามซ้อมในสนามแข่ง
ถูกต้องครับ
ถูกต้องไหมคะ confirm ไหมเด็กๆ
ก็ บางทีเนี่ย
confirm ป่ะ ขอลองสักประโยคมีพี่บาสขอสักประโยคจริงเหรอคะออกสื่อได้ไหมคะถามก่อน ไม่รู้ <laughs> พูดไม่ได้เหรอคะน้องเฟรมบอกพูดไม่ได้พี่โอม
เฟรมนี้ต้องให้บาสกับสกายว่าครับ
อ๋อ
ไม่ใช่ผม
เอาไม่ใช่พี่โอมนะ
<laughs>
แสดงว่าทั้งสองท่านก็จะมีทริค
คือนักกีฬาแต่ละคนเนี่ย การสื่อสารจะให้เขารู้เนี่ยมันก็ต่างกันเนาะ
ค่ะ
เพราะแต่ละคนเนี่ย มันเหมือนเรารู้จักเขาพอมันจะสื่อสารอะไรกับเขา
ค่ะ
มันเป็นอย่างนี้มากกว่ามันไม่ใช่เรื่องแบบเอ้ยทุกคน จะพอสื่อสารเป็นหนึ่งประโยคทุกคนจะ รีดเท่ากันหมดเลยไม่เป็นไปไม่ได้ มัน 20% เข้าใจถ่องแท้ 60% จะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง 20% จะไม่เข้าใจเลย
ค่ะ
มันมีอย่างนี้มันเป็นกฎมันมีเขาเรียกอะไรมันมี หลักการอยู่
อือหือเหมือนมีรายการไหนไหมที่เรารู้สึกว่าแบบลงไปนั่งแล้วแบบกล้องมันตามจังเลยอะรำคาญจังเลยอะมีไหมคะ
ฮะ ทุกงานครับ
ทุกงานเลยเหรอคะ
ฮะ
แบบรำคาญมากกล้องมันจะมายุ่งวุ่นวายอะไรกับฉันนักหนา
ก็ <coughs> จีนเนาะผมปัดกล้องเลย
ค่ะ อะไรนะคะ
ปัดกล้อง
ปัดกล้อง
จ่อแทบจะมาจ่อหน้าเนี่ย
จริงป่ะ
<laughs> แล้วเดินตามแบบน่าเกลียดนะฮะ
แล้วโค้ชเป้คะมีไหมเหตุการณ์แบบนั้นอะคือหลังๆพอถ่ายทอดสดอะคือพี่ตาเห็นว่าคือกล้องค่อนข้างจะแพนแบบว่าใกล้มากแม้กระทั่งตอนนั่งอยู่ท้ายคอร์ตก็ตาม
ผมรับผม ไม่รู้เรื่องอะฮะก็ดูเกมอย่างเดียวไม่รู้อะไร <laughs> ไม่รู้ใครทำอะไรก็ตามมันใช่
จริงป่ะ ไม่ได้รู้เลยว่ากล้องมาอยู่ข้าง
ของเรา ของเราตอนพักเนี่ยเราเดินเขาก็เดินตามใช่ไหมพอเราสื่อสารกับนักกีฬามาเนี่ยมาแบบทิ่มมาเงี้ย
ๆจริงป่ะตรงกลางระหว่าง
จนเราต้องไปบอก referee
อ่าฮะ
อ่ะว่าเป็นอย่างนั้น
อ๋อว่าเยอะไปแล้ว
ใช่ใช่
พี่แข่งกับเขาเปล่าพี่แข่งกับเขาแล้วเขาก็มา
บางทีเรา
ใช่ใช่ถูก
เขาก็ให้คนแปลเปล่ามีนะฮะมี
ใช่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 
เหรอ คือเราเจอจีนใช่ไหมเขาอยากรู้ว่าเราพูดอะไร
ใช่ อันนี้ไม่รู้นะ
เขามาสเกลเราป่ะ
ไม่แน่ใจว่า
หรือว่าเขาแอบเอากล้องซูมไปที่สมุดของพี่โอมป่ะว่าพี่โอมอ่ะจดอะไรอยู่แบบเนี้ยอยากอ่านภาษาไทยป่ะ
จดจดจดไปก็ไม่รู้เรื่องครับ
ไม่รู้เรื่องคือพี่โอมก็ยังอ่านตัวเองไม่รู้เรื่องอะเหรอคะ
อ่า ใช่ใช่ใช่ถูก
<laughs> อ้าวพี่บาสพี่โอมอ่านตัวเองไม่รู้เรื่องด้วยลูกในระหว่างที่จดอยู่แต่เขามีเหมือนแบบมาสเกลเลยเนาะ
<laughs> ใช่ ใช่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 
แล้วมีแข่งอยู่มีกล้องวิดีโอตัวไหนที่แบบมาตั้งดูเราเป็นพิเศษป่ะเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้แล้ว
เขา มันก็มีตั้งอยู่เนี้ยแต่เขาก็จะแผ่นไปเรื่อยอะไรเงี้ย
ไม่ให้แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเรื่องราวบทบาทของโค้ชที่ตอนนี้นั่งอยู่ท้ายคอร์ตมีอะไรที่อยากจะบอกน้องๆหรือบอกทุกคนไหมคะว่าโอ้ตอนนี้ฉันอึดอัดเหลือเกินเลยฉันนั่งเป็นโค้ชอยู่ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยมีไหมโค้ชเป้โค้ชโอมมีไหม
ก็จริงๆน้องๆทุกคนทำได้ดีอยู่แล้วครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ น้องทุกคนก็เป็นนักกีฬาที่ดีอยู่แล้วแล้วก็เป็นนักกีฬาที่มีความสามารถแน่นอนว่าผมเชื่อว่า บางทีเราไม่ต้องสอนเขาละเขารู้มากกว่าเราอีกเราแค่คอย
อ่าฮะ
support เขา
ค่ะโค้ชโอมมีอะไรไหมคะ
ใช่ก็ เหมือนต้องรักษาวินัยตัวเองอ่ะให้ เขาเรียกอะไรเดี๋ยวนี้สิ่งเร้ามันเยอะ
ค่ะ
วินัยตัวเองเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเพราะว่า ทุกคนทุกคนล้วนแต่เป็นคนดีอยู่แล้ว แต่คราวนี้จะ เขาเรียกอะไรจะยับยั้งตัวเองได้ไหม
นะคะเพื่อที่จะเดินหน้าต่อไปสู่การเป็น
ถูกต้อง
ระดับโลก World Ranking เนาะ เราได้ฟังทั้งสองท่านพูดคุยไปแล้วมีใครมีคำถามอะไรอยากจะถามโค้ชทั้งสองท่านของเราในวันนี้ไหมคะเอาแบบสบายๆก็ได้เพราะว่าเวอร์ชั่นเมื่อสักครู่นี้พอดีพี่ตากำลังเรียนด็อกเตอร์อยู่อะค่ะเมื่อสักครู่นี้โค้ชโอมกับ กำลังเลคเชอร์ให้พี่ตาอยู่พอดีนะคะแบบเต็มเปี่ยมไปด้วยเขาเรียกคุณภาพที่นำมาฝากกันในวันนี้เลยมีใครมีคำถามอะไรถามได้เลยค่ะ เอาแบบสบายๆก็ได้ไม่ต้องจริงจังก็ได้ค่ะอยากถามไหมโค้ช โอมโค้ชเป้เรื่องอะไรก็ได้ค่ะมีคำถามไหมคะ พี่ปิ๊กถามได้เลยค่ะพี่ปิ๊ก
ถามคนนี้นะ
นะคะ พี่ปิ๊กถามได้เลยค่ะ
<laughs>
คืออยากทราบว่าเวลาพี่เป็นโค้ชอย่างเงี้ยครับ แล้วสมมุติถ้าพี่มีลูกอ่ะ พี่จะสอนลูกยังไงครับ
ผมยังไม่มีคนนี้มีลูกครับ
<laughs> มันแทงใจดำตัวเองใช่ไหมคะ
<laughs>
อ่ะ
ก็อันแรกก่อนนะมันเป็นเรื่อง mapping สมอง เรา ให้เขาทำอะไรง่ายๆก่อนตามที่เราเรียนรู้มาเลย มันก็เป็นการสร้าง mapping มายังไม่ต้องให้ซีเรียสสนุกอย่างเดียวเท่านั้น ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรทั้งนั้น อยากเล่นอะไรเล่นอยากทำอะไรทำแต่เราคอยดูแลเรื่องความปลอดภัย อย่างเดียว ใช่ใช่
มีได้แล้วเพราะว่าตรงกับตัวเองอยู่พอดีตอนนี้
กำลังมีปัญหาอยู่
กำลังมีปัญหาซึ่งก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนรู้สึกเหมือนกันนะว่าพ่อก็จะสอนลูกลำบากเนาะ
สอนลูกยากเหลือเกิน
พี่ปิ๊กได้เลยค่ะ
ก็ คือมันเหมือนผมก็เป็นโค้ชเหมือนกันแต่ว่าพอไปโค้ชให้ลูกเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ความรู้สึกมันไม่เหมือนเดิม
ใช่เหมือนลูก
กับคนอื่นเนี่ย
ไม่ฟังครับ
ใช่ไหม <laughs> กับคนอื่นนี่ยืนฟังเรานิ่งเลยใช่ไหม
<laughs> ไม่รู้ทำไม กับคนอื่นต้องฟังไงครับกับลูกบอกให้ต้องฟังเขาก็ไม่ฟังครับ
ฮะแต่กับลูก อ๋อต้องพูดว่าอย่าฟังพ่อลูกตรงข้ามกันไปเลย
ก็เลยบอกว่าเผื่อมีทริคเผื่อมีทริคอะไรเงี้ยครับต้องมีอะไรหลอกล่อนะครับได้ครับ
<laughs> อาจจะเป็นเรื่องราวที่ดี
มีปัญหานี้บ้างไหมครับลูกเล่นแบดไหมครับ
ลูกเป็น3 ขวบเลย
อ๋อ
<laughs> รออีกสักพักหนึ่งโค้ชโอมอาจจะเจอสถานการณ์เดียวกันนะตอนนี้ นะคะมีคำถามอื่นอีกไหมคะ มีอีกไหมเอ่ยถามได้นะเพราะว่าพี่เป้กับพี่โอมเนี่ยใจดีมาก ใจดีมากๆพร้อมตอบคำถามทุกท่านเลยค่ะ มีอีกไหมคะ ไม่มีแล้วเหรอ โอเคถ้าไม่มีแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านทั้งสองท่านมากๆนะคะที่ขึ้นมาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะยังคงนั่งอยู่กับเราตรงนี้อยู่ก่อนนะคะทั้งสองท่านขอบคุณโค้ชเป้ภัททพลและโค้ชโอมเทศนามากๆค่ะ